เลือกเป็น ซี เอ็ม วาย เค ครับ อ่า เลือกที่ ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีสีให้เราเลือก เห็นไหมครับ เอาประหลอดของเรานี่นะครับ ไปจิ้มตรงสีที่เราอยากให้มันเป็น อยากได้สีเขียว จิ้มสีเขียว อยากได้สีเหลือง จิ้มสีเหลือง อ่า จิ้มเสร็จมาปรับเฉดสีด้านบน จะอ้วนทันตาเห็น อาจจะผอมไปเลยก็ได้ อ่า การที่เรากดชิปค้างไว้ มันจะคงสเกลเดิมให้เรา นะครับ ขยายหล่อนครับ ขยายรูปเธอมา วางไว้ในงานของเราแล้วย่อไซส์ ปรับขนาดให้มันพอดีนะครับ กับที่เราคิดที่เราดีไซน์เอาไว้ อ่า ไปนะครับ
อันที่นุ้ยพิมพ์อยู่นี่ไปไหน
ฮะ พิมพ์ที่พิมพ์อยู่ในใบนั้นน่ะเหรอ
เออ
ไฟล์เดิมใช่ไหม
เอามาไหม อยู่ไหน
ก็นั่นแหละเมื่อกี้ที่ตัดออกตัดออกตัดออก
แล้วพิซซ่าทำไมวะ มันเสร็จแล้วไหม อ๋อนี่นุ้ยตัดออกเมื่อกี้
มีเวลา
พี่บอกไม่มี
ไป
เขามีงานอะไรเหรอครับ อ๋อ มีกิจกรรมอะไรเด็ดวะทำไมผมมาไม่ถูกช่วงนะ นะครับที่ว่า สีที่ใช้ สีที่ใช้ หลากหลายไปนิดนึงนะครับ สีเหลืองแล้วฝั่งนี้ก็เป็นสีส้มตัดมาเลยกระโดดมาเลย มีสีเขียวด้วย ด้านล่างถ้าเป็นแถบสีขาวกั้นผมว่าน่าจะโอเค นะครับ น่าจะโอเค อ่า น้องนุ้ยมีอะไรไหม ต่อไปครับอุ้ยจัดหนักครับคนนี้จัดหนัก มาเร็วมาเร็ว ติดได้นานๆนะครับจัดหนักครับ ไม่ดีเลยครับ ไปครับไม่ดีเลยครับ
พูดถึง
อ่ะเชิญ
กลุ่มข้าวกล้องนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ข้าวกล้องก็เป็นข้าวที่มีคุณค่า
ครับ
ให้คุณค่า มากพอสมควรครับ
อ่าครับแล้วไงต่อครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกธาตุเหล็กพวกอะไรอย่างนี้ก็ในข้าวกล้องก็จะมีก็ก็สามารถพบในข้าวกล้องได้ครับ
อ่าครับ อ่าจัดหนักครับ มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหมครับ คือทำไมถึงจัดหนักคือ ยินดีด้วยนะครับที่ที่ได้เข้าเรียนที่แม่ฟ้าหลวง ครับ คือโดยโดยส่วนตัวแล้วผมถือว่าน้องเขาเป็นคนที่มี มีมีความสามารถและมีพรสวรรค์อยู่แล้วนะครับแต่แก้มตัดไม่หมดนะครับ ดูครับ ตรงนี้นะครับตัดไม่หมดนะครับ คอครับคอ
ผู้แทนกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ท่านวิทยากรท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกคน วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการอบรมหลักสูตรการออกแบบ สี่สี่ บี ภายใต้กิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ด้าน ไอ ซี ที ในวันนี้ ก็ต้องขอชื่นชมและแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้ผ่านการอบรมทุกคนตั้งแต่วันเปิดและมาถึงวันปิดอีกจำนวน ยี่สิบ ท่านนะคะ อ่าก็คิดว่า สาม วันที่อยู่กับวิทยากร อยู่กับแหล่งเรียนรู้ อยู่กับ ไอ ซี ที ซึ่งการใช้เครื่องมือ คอมพิวเตอร์ เป็นระบบสารสนเทศที่ ให้ท่าน มาใช้กิจกรรม เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าโดยที่ผู้แทนของกระทรวง ไอ ซี ที เข้ามามีบทบาทในการสอน ผู้เรียนเราได้รับ ความรู้ สามารถที่จะเอาเป็นชิ้นงาน นะคะจากวิชาการของท่านอาจารย์ผู้สอนทุกท่านและได้ชิ้นงานได้ผลงานออกมาประกอบกับหมู่บ้านนี้มีผลิตภัณฑ์ซึ่งภาพที่ออกมาเมื่อกี้แอบเห็นการนำเสนอของแต่ละท่านจากการที่นำผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ จากการที่เอาความรู้ของครูผู้สอนและเอาคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือตรงนี้ซึ่งก็ในเป็นการเรื่องของการใช้หลักแหล่งเรียนรู้ครบ สอดคล้องกับพรบการศึกษาเหมือนกันและสอดคล้องกับ สนับสนุนเครือข่ายจัดการศึกษาในเรื่องของการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างเต็มศักยภาพนะ ก็ สุดท้ายแล้วก็คือถ้าวิทยากรไปนี่พวกเราคงได้เมลจากวิทยากรทุกท่านนะคะ ในส่วนของบุคลากร จากหน่วยงานต่างๆที่มาเข้ารับการอบรมครั้งนี้สามารถที่จะนำผลงานหรือว่าเอาไป ใช้ ในการเผยแพร่ ใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าใช้ รูปแบบการออกแบบขององค์กรต่างๆออกมาเผยแพร่ ให้บุคคลอื่นได้เห็นโดยการเป็นสามารถทำไปเป็นแผ่นพับก็ได้โปสเตอร์ก็ได้นะ ตรงนี้ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งโอกาสนี้ ขอปิดการอบรมหลักสูตรการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนา ความรู้ด้าน ไอ ซี ที อย่างเป็นทางการและก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรที่มาจากแดนไกลนะคะจากผู้เข้าอบรมทุกท่านจากทุกองค์กรและ แม้แต่ท่านหัวหน้าพัฒนาการอำเภอก็ยังมานะคะก็สุดท้ายก็ขอบคุณที่ให้โอกาส ศูนย์ ไอ ซี ที เป็นแหล่งเรียนรู้อย่างเต็มความ เต็มศักยภาพนะคะก็ขอขอบคุณมากขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับเราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับพ่อหลวง